ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันอังคาร วันที่ 17 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง หัวใจที่เต้นด้วยความเห็นอกเห็นใจ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 4 คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจ พี่น้องคะ ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้น พระเยซูเจ้าไม่ได้หมายถึงคนที่โศกเศร้าเพราะความเสียใจ แต่พระองค์กำลังตรัสในเชิงเผยพระวจนะ โดยใช้ภาษาของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ในพระคัมภีร์เดิม เมื่อบรรดาผู้เผยพระวจนะโศกเศร้า พวกเขาไม่ได้โศกเศร้าเพราะความเสียใจส่วนตัว แต่โศกเศร้าเพราะสภาพของประชากรของพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่น การไม่เชื่อฟัง การถูกจับเป็นเชลย หรือความเสื่อมถอยฝ่ายวิญญาณของพวกเขา พวกเขาร้องขอในการอธิษฐานวิงวอนด้วยความหนักใจเพื่อวิญญาณของมนุษย์ และเพื่อพระเกียรติแห่งพระนามของพระเจ้า ดังนั้น เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสว่า คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุข พระองค์กำลังหมายถึงผู้ที่มีใจหวั่นไหวในสิ่งที่พระเจ้าทรงหวั่นไหว การโศกเศร้าแบบนี้เกิดจากความรักและความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่ความเสียใจเพื่อตนเอง แต่เป็นความเสียใจที่มาจากพระเจ้าเพื่อผู้อื่น เป็นการตอบสนองด้วยการอธิษฐานวิงวอนต่อสภาพฝ่ายวิญญาณของผู้คนและประชาชาติ ยกตัวอย่างเช่น คุณได้ยินว่ามีบางคนเลิกไปคริสตจักร หรือคริสเตียนคนหนึ่งเย็นชาในความเชื่อ แล้วหัวใจของคุณก็เจ็บปวด ไม่ใช่ในการพิพากษา แต่ในการอธิษฐาน คุณร้องไห้ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ร้องขอการกลับสู่สภาพดีของเขา และขอบพระคุณพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับรองว่า ผู้ที่โศกเศร้าเช่นนี้ ผู้ที่ร้องไห้ในการอธิษฐานเพื่อผู้อื่น จะได้รับการปลอบโยน การปลอบโยนจะมาถึงเมื่อคำตอบปรากฏ เมื่อคุณเห็นบุคคลนั้นกลับสู่สภาพดี เมื่อคุณเห็นชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลง และสถานการณ์ของพวกเขากลับตาลปัตร การอธิษฐานวิงวอนขึ้นพระทัยของพระเจ้า มีบางครั้งในการอธิษฐานที่คำพูดไม่สามารถสื่อได้ และน้ำตาเป็นผู้พูด มันเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ระทมอย่างลึกซึ้งสำหรับวิญญาณจิต มีช่วงเวลาที่ภาระหนักมาก จนทุกสิ่งที่คุณทำได้ คือถอนหายใจอย่างลึกซึ้ง และน้ำตาแห่งการอธิษฐานวิงวอนอย่างมากมาย โรมบทที่ 8 ข้อที่ 26 พี่น้องคะ ในขณะที่คุณร้องไห้ ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณจะเริ่มทำงาน ผมได้ประสบกับสิ่งนั้นหลายครั้ง ผมมีแฟ้มรายชื่อผู้คนที่ผมอธิษฐานเผื่อตลอดหลายปีที่ผ่านมา บางคนในปัจจุบันเป็นพันธกรของข่าวประเสริฐ และผู้นำในคริสตจักร บางคนมีทัศนคติที่ไม่ดี บางคนไม่สม่ำเสมอ คนอื่นๆเผชิญกับความยากลำบากในธุรกิจหรือความเชื่อ ผมจดชื่อของพวกเขาไว้ และอธิษฐานเผื่อเขาด้วยน้ำตา พี่น้องคะ แต่ในวันนี้เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเขา ผมก็ชื่นชมยินดี ผมได้รับการปลอบโยน เมื่อหัวใจของคุณเต้นด้วยความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง คุณก็จะสอดคล้องกับหัวใจของพระเจ้า การอธิษฐานวิงวอนของคุณจะกลายเป็นช่องทางแห่งการปลอบโยน และการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ ดังนั้นจงให้หัวใจของคุณอ่อนโยน จงให้ความเห็นอกเห็นใจ นำคุณไปสู่การอธิษฐาน พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงประทานหัวใจที่เต้นด้วยความเห็นอกเห็นใจของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์อธิษฐานด้วยความปรารถนาดี และความรักต่อผู้ที่หลงหาย ผู้ที่อ่อนแอ และผู้ที่พลัดหลงอยู่เสมอ ผ่านคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนแปลงไป ถูกทำให้กลับสู่สภาพดี และแผ่นดินของพระองค์ก็ก้าวหน้าอย่างยิ่งใหญ่ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความปลอบโยน และความชื่นชมยินดีจากการตอบคำอธิษฐาน ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อหัวใจของคุณนั้นเต้นด้วยความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง คุณก็จะสอดคล้องกับหัวใจของพระเจ้า การอธิษฐานวิงวอนของคุณจะกลายเป็นช่องทางแห่งการปลอบโยนและการเปลี่ยนแปลงในโลก ดังนั้นจงให้หัวใจของคุณนั้นอ่อนโยน และจงให้ความเห็นอกเห็นใจนำคุณไปสู่การอธิษฐานนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์